สวัสดีค่ะ บอนสีเรืองพระนารายณ์นะคะเพื่อนๆโอ้โหกัดสีได้แบบแดงจึ้งมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหสวยเหลือเกิน สวยแบบไทยๆสวยแบบลายไทย คือความสวยของ บอนสีชนิดนี้นะคะเพื่อนๆคือมันมากกว่าคำบรรยายนะคะคำว่าสวยคำว่าสวยคำเดียวมันมากเกินกว่าคำบรรยายนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรักเกี่ยวกับบอนสีอะไรแบบนี้เนาะรัก บอนสีอะไรพวกนี้จะเข้าใจถึงความสวย จะเข้าใจถึงความแบบโดดเด่นของบอนสีในแต่ละชนิดนะคะ เพื่อนๆว่า เรามองแล้วแบบใจรักเนาะ ยิ่งมองยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆคือเพื่อนๆดูสิคะนี่ คือฟอร์มกอเน้นๆมากเลยค่ะ แล้วก็โอ้โหดูลวดลายของเขานะคะ ทุกคน นี่นะคะ คือแดงจึ้งแดงแบบ สวยงามเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เลี้ยงได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้ปีนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปี ทำไมต้นน้องถึงได้แบบ แตกกอดีซะเหลือเกินดูนางสิคะพี่ปุ้ยยังไม่เคยแยกเลยนะคะเพื่อนๆแต่นางแตกเรื่อยๆ พี่ปุ้ยก็ใส่ยาฆ่าเชื้อรานะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยนี่ใส่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อนๆปุ๋ยเกี่ยวกับ เม็ดดำๆอะค่ะพี่ปุ้ยนึกชื่อไม่ออกเนาะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคือพี่ปุ้ยใส่ดินภูเขาไฟนะคะ ซื้อจากร้านเกษตรนะคะ เพราะว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเนาะที่เขาเอามาขายเขาแนะนำพี่ปุ้ยมาพี่ปุ้ยก็เลยลองใช้ดู ปรากฏว่าบอนสีพี่ปุ้ยอ่ะแทบจะทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่สวยๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะนี่ สวยมากๆเอาความสวยมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม แค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ